คนเราตายแล้วไปไหน คำว่าตายนี้ตายไปทั้งร่างกายและจิตวิญญาณดับสูญไปกับร่างที่แตกดับหรือไม่ แล้วถ้าไม่ใช่วิญญาณจะไปไหน ไปอย่างไร ซึ่งเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นอีกหนึ่งความรู้ให้เราท่านได้นำมาพิจารณา ชาติภพยังไม่สิ้นเรื่องที่ 16 กลับมาเพื่อชดใช้ ราณีศักเสนาเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถระลึกชาติได้ว่าในอดีตชาตินั้นเธอเคยเป็นบุตรชายของทนายความผู้มีชื่อเสียงในเมืองเบนารัส ประเทศอินเดีย ตระกูลในอดีตชาตินั้นร่ำรวยมั่งคั่งกว่าใครในอาลากบัต ในวัยเด็กเธอมีสัญชาตญาณแห่งอดีตชาติติดตัวมาค่อนข้างรุนแรง พฤติกรรมของเธอแสดงออกถึงความเป็นเด็กชายมากกว่าเด็กหญิง ซึ่งพฤติกรรมนี้ยังติดไปจนเข้าสู่วัยกลางคน ตอนนั้นเธอสมรสแล้ว โดยพ่อแม่เป็นผู้จัดการให้ และมีบุตร2 คน นอกเหนือจากพฤติกรรมที่มักแสดงออกแบบผู้ชายแล้ว เธอบำเพ็ญตนเป็นมารดาที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ยังคงใช้คำพูดแบบผู้ชายอยู่ ซึ่งในภาษาฮินดีนั้นคำพูดบางคำแสดงออกถึงเพศของผู้พูดได้ ราณีศักเสนามีความเชื่อว่าในชาตินี้พระเจ้าให้เธอเกิดมาเป็นผู้หญิง และให้เธอต้องมีชีวิตที่ทุกข์ทรมานเพราะในอดีตชาตินั้น เมื่อเป็นทนายความตามรอยเท้าบิดา เธอได้ข่มเหงรังแกเพศหญิงไว้ด้วยความเห็นแก่ตัวอย่างที่สุด จากเรื่องราวที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการเกิดใหม่ หลังจากร่างกายเคยแตกดับไปจากชาติหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สนับสนุนความจริงในความเชื่อทางพระพุทธศาสนาที่ว่าภพชาติมีจริง การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง เพื่อประกอบการพิจารณาของท่านผู้ฟังว่า กรรมดีหรือชั่วก็ตามในปัจจุบัน จะยังผลดีหรือชั่วให้เกิดขึ้นในอนาคตเป็นที่แน่นอน